ก็ นาราอยู่ระหว่างรอ เครื่องบินใช่ไหมคะเขาเรียกแล้วเราก็จะมาร้องเพลงรอใช่ไหมคะ อ่าโอเคเพลงอะไรนะคะ
แม่เพนีแม่เพนดูออนเธอดูออนเธอดูออนเธอแม่เพนดูออนเธอคือแม่เพนี วันนี้ใครใส่เสื้อสีบลูมันมา
อุ้ย no
คุณพ่อค่ะ คุณพ่อค่ะ
purple purple
ต่อไปเป็นใครคะ
แม่เพนพ่อพ่อออนเธอพ่อพ่อออนเธอพ่อพ่อออนเธอ
อ๋อ purple
แม่เพนพ่อพ่อออนเธอ แม่เพนพ่อพ่อออนเธอพ่อพ่อออนเธอพ่อพ่อออนเธอ แม่เพน
กลัวนาราจะไปปะ
พ่อพ่อออนเธอ
แต่ว่าตีอยู่ดีอะไร
คือคุณแม่เพนีวันนี้ใครใส่เสื้อสี purple มา
คุณอา
อ่า
อาเกตค่ะ
อ๋อ
มาเพน Black on turn Black on turn Black on turn มาเพน Black on turn คือคุณแม่เพนี วันนี้ใครใส่เสื้อสีเหลืองมา
สี black
นี่ไงอาเกดีค่ะ
อ้าว
ไม่ใช่
อ้าว อะไรนะคะ
black
นา
อาเกต
อา
นารา
no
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 no นี่ black black โอเค
อ๋อ มีไหนคะ อ๋อ มีแบล็คด้วย อ๋อ
ขึ้นเหรอคะแม่
นี่ตอนนี้นาราก็ต่อแถวนะคะ นะคะ อืม ก็จะต่อ แถว อย่าลืมยื่นให้พี่เขานะ เนี่ย นะคะ นี่ พี่น้ำตาลก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือนาราค่ะ นารายื่นเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห นารายื่นรับค่ะ โอ้ยรับค่ะ รับค่ะ เด็กหญิง Rinnara ค่ะ นี่กำลังเรียบร้อยนะคะ หยิบค่ะลูก โอ้โห นี่ค่ะ นี่ของคุณพ่อค่ะ รอของคุณพ่อแป๊บหนึ่งนะ นารา นาราหยิบของคุณพ่อมาด้วยนะคะ นาราหยิบของคุณพ่อมาด้วย โอ้โห เรียบร้อยค่ะ บายเข้ามาได้เลยค่ะ เร็ว ผมบ๊ายบายก่อนลูก สวัสดี สวัสดีพี่เขาก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วิ่งเลยอ่ะ นาราลูก โอ้ย วิ่งเลยเหรอคะ โอ้โห นาราเป็นคนสุดท้ายเลยอ่ะ ทางนี้ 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 อ่า ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังเข้าไปที่งวงช้างแล้วคะ เข้าไปที่งวงช้าง โห ดูค่ะ นาราก็จะเข้ามาเป็นคน นาราเข้ามาเป็นคนสุดท้ายเลยค่ะ โอ้โห ระวังเนินเป็นเนินนะลูกเป็นเนินเป็นเนินระวังเป็นเนินเป็นเนิน นี่นะคะ ก็ กำลังเข้ามา มาแล้วคะ อุ้ยไปไหนแล้วมา
อุ้ยระวังระวังระวัง
เร็วเร็วเร็ว
อาเชิญเข้าไปกัน
อ่าโอ้โหก้าวข้ามมาเลย นี่มีแอร์ด้วย อุ้ยมาแล้วคะ
บัตรของผู้โดยสารอยู่ตรงไหนคะ
เราต้องรัดเข็มขัดก่อนค่ะ นี่ รัดเข็มขัด
P two door please.
โอ้ย กำลังรัดเข็มขัดอุ๊บเรียบร้อยแล้วค่ะเบลด้วย
พ่อรับเข็มขัด
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวพ่อรัดเข็มขัดนะคะ
พ่อรัด
โอเคค่ะนี่นะคะ นี่นาราก็มาพร้อมกับพี่น้ำตาลกับอาเกตกับป้าบุ๋มด้วยค่ะวันนี้เราก็นั่งรถ นี่นะคะ นั่ง พี่น้ำตาลคะ นี่มันรถรถไฟหรือรถทัวร์ครับ ไม่ใช่เหรอคะ โอ้นี่น้องนั่งตรงไหนคะไหนนาราอยู่ไหน ไหนนาราคะ นาราคะ
ใช่
อ้าว นาราอยู่นี่เองนาราดูอะไรอยู่คะ ไหน ดูหน่อย อ๋อนารา ดูของเหรอคะ
อันอันนี้นี่ไปชุดอันนี้คือชุดว่ายน้ำหรือชุดชุด ว่ายน้ำคะ
ชุดว่ายน้ำค่ะโอ้ โอ้นาราลูกดูข้างนอกว้าว
Cabin crew
นาราคะดู
caution.
โอ้ โอ้ ดูค่ะ
ไปดูหน่อย
มีอีกลำนึงนะ
แม่อ่ะ
นี่หน้าต่างนะคะ
น่าจะหมวกน่าจะหมวกพี่หมีนะคะ
ไหนคะ ไหนหมวกพี่หมีคะ
อันนี้อันนี้
Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome aboard Thai Virgin Airbus A three twenty-one flight number
อันนี้ อันนี้
two two four to
อันนี้ด็อกเตอร์หนู
Ubon Ratchathani International Airport.
ตำรวจค่ะ
The commander of this flight, Captain Putiwat, First Officer Tasanai. First Officer one of the crew, this flight will approximately
คือตำรวจ
fifty minutes.
หรือ
For safety reason, please switch
ยักษ์ คะ
อันนี้แอร์ค่ะ
off all electronic devices.
อันนี้แอร์
Mobile phone in flight mode can be used after the seatbelt sign is turned off. Please ensure your seatbelt right, tray table is stowed, seatbelt firmly fastened, window shade.
เลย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  จะวิ่งไปไหนคะ นู่นนะล่ะนู่นเรามาลำนู้นนะคะ ลงบันไดค่ะ นาราไหนไหนกระเป๋านาราอ๋อนี่นี่นี่กระเป๋าของนาราค่ะแต่ว่าโอ้ยอันนี้ของใครโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนนี่นี่นี่โอ้ยโอ้โหเราได้ครบแล้วค่ะเฮ้ยกระเป๋าออกมาจากตรงนี้ค่ะนารา ได้ครบมาแล้ว ได้ครบแล้วค่ะ มีตอนนี้นาราก็ออกไปแล้วนะคะกำลังจะออกไป นี่ถึงสนามบินอุบลแล้วนาราลากเองเลยอะ โอ้โห ลากกระเป๋าเองเลยเหรอคะ โอ้ มาเลยค่ะ โอ้ โหลากกระเป๋าเอง โอ้ นี่กระเป๋านาราเหรอคะ
ยุ้ยเห็นรถพี่สิงห์ไหม
นี่กระเป๋านาราเหรอคะ นารามาอยู่ตรงนี้ค่ะ ขยับมาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้ค่ะ ระวังล้มค่ะ อ่ะเบรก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  เบรกค่ะ ตรงนี้ก่อน ไหนคุณปู่มารับเราตรงไหนคะคุณปู่ ฮะ นาราก็มาถึงอุบลแล้วมาเจอคุณย่าแล้วค่ะนี่ พี่น้ำตาลก็เจอคุณยายค่ะ หนูคันเหรอคะ อ๋อ อ๋อนี่ค่ะแล้วคุณปู่อยู่ไหนคะคุณปู่นาราคุณปู่อยู่ไหนคะ คุณปู่ขับรถมามาถึงหรือยังคะ ฮะ ไหน คุณปู่มาแล้ว คุณปู่มาถึงแล้ว คุณปู่มาถึงแล้วไปไปเดินไปทางนี้ไปทางนี้มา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  มามาคุณปู่อยู่ไหนคุณปู่อยู่ไหนนั่นไง โอ้ยรถคุณปู่ แล้วคุณปู่จะมารับแล้ว เย้คุณปู่ คุณปู่คุณปู่ ไหนไหนคุณปู่ คุณปู่คุณปู่ รถคุณปู่ลงมายัง อ้าวคุณปู่มาแล้วน่ารักครับ ปู่มาแล้วคุณปู่มาแล้ว คุณปู่มาแล้วไหน สวัสดีคุณปู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปู่สวัสดีที่สวยลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าว โอ้ย ให้คุณปู่พาไปดูช้างไหมฮะไปดูช้างอุ้ย ช้าง
ในช้างน้อย
เฮ้ย
ในช้างใหญ่
เอเลฟเฟน โอ้ยช้างตัวใหญ่มากเลย นาราลูกโอ้ย ช้างช้าง
โอ้ยอย่างนี้
โอ้ยช้าง ช้างตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ไหนคะ
อันนี้อันนี้ช้างน้อย
ไหน ช้างนี่งาช้าง โอ้
ขาช้าง ช้างใหญ่
โอ้ช้างมีกี่ตัวโอ้ยทำไมตัวนี้ทำไมใหญ่จังอะคะ
หนึ่งสองวันทูที
เฮ้ย โอ้โห ช้างใหญ่มาก